สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา นี่ครับ เห็นไหมครับ คืออะไรเอ่ย สายชำระน้ำหยดน้ำไหลตลอดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า วิธีแก้ไขมันทำกันยังไง นี่ครับ เห็นไหม ไหลไม่หยุดเลย อันนี้ก็หมุนแน่นนะครับ หมุนแน่นแล้ว แน่นมากแล้ว สุดแล้ว ไม่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแก้ไขทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ก่อนอื่นเราต้อง ปิดวาล์วนี้ก่อนครับ ปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ถามว่าวาล์วน้ำมีน้ำไหมมีครับ นี่ครับ น้ำมีแน่นอน แล้วถอดตรงนี้ดูนะครับว่า เนี่ยถอดตรงนี้ดู ว่ามันเป็นอะไร อาการมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับผม ถอดกันเลย มือหมุนออกก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้กุญแจ ไม่ต้องใช้คีม นี่ครับ เห็นไหมครับ คืออะไร นี่ครับ ถอดออกแล้ว มีน้ำขังนิดหน่อย นี่ครับท่านผู้ชม มันไม่มีโปรแกรมยางดำ ก็แสดงว่า ยางดำมันหายไปไหนหรือว่า คุณลูกค้าเจ้าของบ้านเขา ลืมใส่ตอนที่เขาประกอบหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรา จะ หาซื้อยางนี้มาใส่แผ่นอันนึงก็ไม่แพงครับ เต็มที่ก็ประมาณสามบาทห้าบาทครับ ไม่แพงครับ นี่ครับตัวนี้ ตามหาซื้อตามที่ร้านค้าขาย ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ครับ มีแน่นอนครับ พวกอะไรเกี่ยวกับห้องน้ำ มีอย่างแน่นอน แล้วก็ราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวเราจะ ลองใส่ตัวนี้ดูว่าอาการมันจะหายไหมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ นี่ครับจะลองใส่เข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วลองหมุนเข้าไปดูซิ ว่ามันจะอยู่ไหม มือหมุนก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ กุญแจหมุนนะครับ เดี๋ยว มันยัง ฝืนๆอยู่หน่อยนึงเราจะแกะออกใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา แกะยางออกก่อน นี่ครับ ตัวนี้มันจะฝืนหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะเอายาง ตัวใหม่ใส่เข้าไปลองดูซิ ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ซื้อมาใหม่ ซื้อมาจากร้านที่เขาขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูเข้าไป นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ถ้ามันไม่อยู่หรือว่ามันยังซึมอยู่ เราก็ใส่เป็นสองอันได้นะครับไม่เป็นไร มือหมุนก็พอนะครับแค่นี้ อยู่ เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำดูนะครับนี่ครับเปิดน้ำดู ใกล้ๆเลยไม่ต้องไปไหนไกล เปิดแล้ว มามาแล้วครับ เห็นไหม ไม่รั่วไม่ซึม แค่นี้ครับปัญหาทำไมน้ำไหลตลอด แก้ได้ง่ายนิดเดียวครับแล้วลงทุนแค่ไม่ถึงสิบบาท ก็สามารถทำได้ซ่อมได้ ย้ำนะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเอากุญแจไปขัน เราแค่มือหมุนก็พอครับผม แค่นั้นครับแค่นี้งานห้องน้ำไม่ยุ่งยากครับแต่ถ้าตั้งใจทำตั้งใจดูมันก็ไม่ยากเช่นกันครับผม แค่นี้ครับ เสร็จเสร็จงานครับ ถ้าไปจ้างช่างข้างนอกก็หลายร้อยเหมือนกันนะครับให้เข้ามาทำที่บ้านให้แต่ถ้า พ่อบ้านแม่บ้านท่านใดดูคลิปนี้แล้วทำตามคลิปนี้ก็ ผมบอกได้เลยว่า ลงทุนห้าบาท แค่นั้นแค่ซื้อยางดำยางดำแบบไหน แบบนี้ผมซื้อมาเยอะครับผมติดไว้ในรถประจำครับเพราะว่าส่วนมากไปบ้านลูกค้านี่ ต้องใช้บ่อยครับมีทั้งสายน้ำดีชักโครกสายน้ำดีอ่างล้างหน้าสายฉีดก้นครับสายชำระแล้วก็สายน้ำเข้าน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นครับเนี่ยใช้ใช้ตลอดงานนะครับจำเป็นมากที่ต้องติดเอาติดรถไว้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับงานไม่ยาก สำหรับงานช่างแล้วก็เสร็จงานขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก คนที่เข้ามาดูและให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน เราก็จะทำผลงานออกมาให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับและสวัสดีครับ